สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับน้องคือใครแนะนำตัว
น้องเจ้าจันค่ะ
อ่าวันนี้ครับเรามีของเล่นใหม่คือ
จรวดพลังน้ำค่ะ
จรวดพลังน้ำคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ่าวางบนแท่นปล่อยจรวดนะครับแล้วก็นี่ตามมาดูอ่า นี่ครับผมติดด้วยอ่ามันจะมีหัวก๊อกตรงนี้ติดต่อกับสายยางเข้าไปต่อกับก๊อกที่บ้านนะครับมานี่เราติดเข้าไปอืบ กึ๊บอ่าโอเค รอดูได้เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำก่อนนะอ่ะ
อยู่ไกลๆ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ชาร์จพลังบินขึ้นอ้าว บินขึ้นสิ บินขึ้น อืม เหมือนว่าน้ำจะเบาไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเพิ่มแรงดันให้น้ำหน่อยดีกว่านะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกำไว้ก่อนอ่าโอเค อันนี้มันเป็นสายยางงูถ้าเกิดเรากำไว้แล้วมันจะเรียกว่าอะไรนะน้ำมันจะมาออเยอะๆแล้วปล่อยอ่ะเดี๋ยวดูลองดู ดูนะว่าทำอย่างนี้จะได้ไหม น้องดูใกล้ดิครับมันดู ไม่เห็น ยืนดูลุ้นกัน
ไปขยะ
ลุ้นกัน พอไหม พอไหมพอไหมนะไป ตำรวจเตรียมตัวปล่อยหนึ่งสองสาม โอ้ โหเปียกเปียกนี่นะ อ้าว แล้วก็หมดกลับลงไปเหมือนเดิม จบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้
อาจารย์
ตุ๊บโดดเข้าไป อ่าใช่ครับแสดงว่าแรงดันน้ำของเรามันไม่พอ บีบต้องบีบไปก่อนบีบกำไว้ก่อนเออให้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 แรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นก่อนนะครับเออ เอ๋ไม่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  เพราะว่าแล้วมันหมุนด้วยนะว้าอย่างเท่อะ อืมอันนี้แสดงว่ามันอยู่ที่แรงดันน้ำของแต่ละบ้านนะครับไปไปไป อ๋อ อ๋อ มามาบีบให้มันหนักใช่ไหม เพราะว่าผมเคยดูคลิปวิดีโอของต่างประเทศหรือช่องอื่นนะเขาก็เปิดน้ำปุ๊บก็ขึ้นได้เลยนะครับแต่ของเราน่าจะไม่พอเนาะอ่าใหม่ที่ใหม่ที่เนี่ยผมต้องบีบไว้ก่อนให้สายยางมันตึงพอตึงแล้วก็ปล่อยสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น โอ้โห เออ ประมาณนั้นเออ โอเคน้องอย่าดึงดิมันตึงมันตึงเลยเออ ว้าประมาณนั้น <laughs> เออ ก็สนุกดีไปอีกแบบนะเออ อ่ายังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นบ้างนะครับผมให้ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอว่าว่าเด็กเด็กผมให้ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับก็ไปดูกันได้ราคาไม่เท่าไหร่เองนะครับก็บ้านใครมีน้ำอะไรแรงกันไปก็ต่อได้เลยนะครับไปเล่นกันได้สนุกดีอันนี้อ่า <laughs> โอเคนี่แหละก็จะข้อเสียอย่างเดียวคือเปลืองน้ำหน่อยดูน้ำนอนเต็มพื้นเลยนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อความสนุกแลกกันโอเคมาฝากช่องให้มาฝากก่อนไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆทำอะไร ฝากเพื่อนทำอะไร
กดไลค์กดติดตามช่อง ห้าห้าห้า Infinity ด้วยนะคะ
เสียงเบาไม่ได้ยินทำไมเต้ยไม่ได้ยินทำไม เอาเนาะเอาพูดเลยสวยๆเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยสวยเลยอ่ะเอาเร็ว
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ช่อง ห้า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  Infinity ด้วยนะคะ
โอเคพูดชื่อช่องอย่างเกินเลขเลย โอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า Infinity.